ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ เกมเปิดเรียบร้อย บอกเลยว่าอาทิตย์นี้ไม่โคตรโหดจริง นะ Showtime นะครับผม กองกลางนะ จู๊ดเบลลิงแฮมเวรติ แล้วก็โทนี่โครสนะครับผม และของแจกเยอะอาทิตย์นี้ อาทิตย์ของแจกเยอะจริงนะ โอ้โห มาถึงก็แจกเลยว่ะ อุ้ย นาโปลีอ่ะเปิดฟรีหนึ่งครั้ง บรูโน่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ บรูโน่คืออะไรอ่ะ เมื่อกี้อ่ะเว็บๆเฮ้ย มันเป็นอีเวนต์นะ เดี๋ยวนะ ดีนะ มันเป็นอีเวนต์ เอ่อ ฉลองครบรอบ หก ปีบน mobile นะ บนมือถืออะนะ ฉลองครบรอบ หก ปีบนมือถือมี login นะ login ก็คือได้บรูโน่แล้วหนึ่งนะ login อ่า ครั้งที่สองก็จะได้ epic คูณสอง Showtime คูณหนึ่งก็คือน่าจะเปิด เปิดฟรีอ่ะ เปิดฟรีสองครั้ง เปิดฟรีหนึ่งครั้งนะครับผม Special Login Bonus อ่ะ ก็มี เอ่อ เอ่อ สามแสน จี พี สามร้อย ทองว่ะ แล้วก็ feature Play the Week สามครั้งนะ อ่า แคมเปญ Object นะครับผม Object ใหม่ฮะ ก็หนึ่งแสนแปดหมื่น หกหมื่น อี พี แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบ ทอง เฮ้ยเจ๋วว่ะ นะ Challenge Event สิบห้า อ่า skill นะครับผม แล้วก็สองร้อยโอ้โห แจกเยอะชิบหายนะฮะ แล้วก็อีเวนต์ทัวร์อีก อื้อหือ จะเยอะไปไหนนะจะแจกเยอะไปไหน โอ้โห เอาดิ แจกสุดจริงอาทิตย์นี้นะ ฉลองครบรอบ หก ปีบนมือถือนะครับผม อื้อหือ เช็คอีเวนต์ก่อนเลย โหมีมาด้วย นี่ไงแจ๋ว อืม แต่เป็น feature นะ ไม่ใช่ทองนะ เป็น feature นะฮะ อีเวนต์นี้ เป็น feature นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อีเวนต์นี้น่าเล่น น่าจะ น่าจะโอเคอยู่ นะ น่าจะโอเคอยู่ ขอดูรายละเอียดสิ อ่า ได้สองครั้ง เปิด feature นาโปลีสองครั้ง ใช่ไหม มันต้องมี feature นาโปลีมาด้วยที่นี้ วันนี้ วันนี้เท่านั้น นะฮะ แล้วก็ อีเวนต์จะเหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้เจลีกเหมือนเดิมครับผม อันนี้อีเวนต์ทัวร์ อ๋อ เปิด feature ได้ อี พี คูณสาม นะฮะ อี พี คูณสาม อี พี คูณสาม อ๋อ คะแนนหก หก หกพันนะ ได้ อี พี ด้วยนะครับผม อันนี้ อันเดิม อันนี้คือ ห้าสิบ ทอง โอเค อี พี คูณสามเหมือนกัน ก็จะได้ แล้ว skill นะอันนี้ skill skill นะ skill โอเคเจลิกอันนี้คือยังเล่นไม่จบ ก็ประมาณนี้อีเวนต์ไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะครับผม ไม่ค่อยมีอะไรนะ object ใหม่นี่ไง นี่ไงนะครับผม มาดูกันแต่ละอย่างกันเลยดีกว่า อันนี้คือใช้บรูโน่เฟอร์นันเดสในการเคลียร์อีเวนต์นะ ก็จะมีอ่ะ เป็นพวกอีเวนต์ อีเวนต์แจก อี พี นี่ทองอยู่นี่ครับผมหกสิบทองนะเป็นร้อยยี่สิบ แจ๋ว แจ๋วนะครับผม แจ๋วเลยนะฮะ หมดหรือยัง แล้วก็ โอ้โห นะ มีโปรเติมทองด้วยนะ นะ มีโปรเติมทองด้วยนะ ลดราคาทองในวันนี้ โอเคแจ๋ว นะครับผม แจ๋วแจ๋วแจ๋วก็ นะ มี มีสาม สามอันที่ลดนะครับ เติมได้คนละหนึ่งครั้งนะครับผม ก็ถือว่าโอเค นะฮะ อันนี้ แล้วก็ eFootball Point นะครับผม เหมือนจะมีนะ นี่ไง โรเบปิเรส นะครับผม โรเบปิเรสนะฮะ นี่ไง นี่ไง เนี่ย โรเบปิเรส ของฟรีนะครับผม แลกกันไป แลกกันไป นะ โอเค เสื้อยังไม่มีนะฮะ ไอเทมเหรอ ไอเทมก็เหมือนเดิมนะ ไม่ค่อยมีคนแลกหรอก หรือว่ามี มีแหละแต่น้อยมาก นะ หมดหรือยัง อันนี้ไม่มีแล้ว โอเค ขอดูโปรไฟล์ Showtime นะ Showtime Epic เหรอ Epic ของเยอรมันนะ เยอรมันนะ มี อ่า มัสเทอุส แบ็คเคนบาวเออร์ แล้วก็รูเมนิเก้ นะครับผม เจ๋ว แล้วก็มีเวอร์ไว เวอร์ไวเหรอ เดี๋ยวนะ อะไรคือเวอร์ไว ฮะ นากามูระ ก็คือคน คนญี่ปุ่นอะนะ นามิระ โอโนะ นะครับผม อันนี้ เอาใจแฟนญี่ปุ่น นะฮะ มีอะไรอีก บรูโน่ได้มาแล้ว มีอะไรอีก ฟีเจอร์เขียวเข้าเข้าไปดู นี่ไง อิตาลี เอ้ย ไม่ใช่คนละอันนี่หว่า และนาโปลีเมื่อกี้มันคืออะไรวะ เปิดฟีเจอร์เหรอ หรือว่าไม่ใช่ฟีเจอร์ หรือว่าเป็น standard นะ น่าจะเป็น standard มั้ง นะครับผม โอ้ มีนี่ด้วยนะครับผม นะฮะ ฉลองครบรอบหกปีนะ แจก ห้าพัน eFootball Point สามารถกดลิงก์ กดลิงก์ตรงไหน กดลิงก์สีฟ้านี่ ข้างล่างเข้าไปรับได้เลยนะครับผม โอเค อันนี้คือพวก challenge แหละผมว่า พวก challenge โอเค ทองก็จะอยู่ใน Special Login นะ นะ ทองก็จะอยู่ใน Special Login นะ สามร้อย ทองนะครับผม แล้วก็อยู่ใน อ่า เคปิ Object อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็อยู่ใน Challenge Event อีก สองร้อยห้าสิบ สองร้อยสิบ นี่น่าจะกี่อาทิตย์อ่ะ ก็หลายอาทิตย์อยู่นะ มันมาอาทิตย์ละ หนึ่งร้อย ประมาณนั้นนะครับผม โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ รับบรูโน่ก่อนเลย อันนี้คือ change deal ของอะไรอ่ะ ของอะไรอ่ะบรูโน่อยู่นี่นะฮะ สวยดีครับผมนะฮะแจก Showtime บรูโน่นะสตีน มีราสตีนด้วยนะของบรูโน่อ่ะนั่นคือลายเซ็นเหรอโหลายเซ็นแม่งโคตรเถื่อนเลยป่ะมีราสตีนด้วยป่ะโอ้โหนะฮะเรียบร้อยเรียบร้อยอันนี้คือนาโปลีก็ห้าสิบทองนี่จะได้จาก login นะเมื่อกี้โอเครับทั้งหมดเลยดีกว่านะแจ๋วนะครับผมโอ้แจกเยอะนะแจกเยอะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่ามีอะไรอีกไหมเปิดฟรีสามครั้งเลยนะเนี่ยเปิดฟรีสามครั้งเลยนะอ๋อนี่ไงนาโปลีนี่ไงนะมันเป็น feature ป่ะวะแต่ overall ไม่ได้โหดมากนะนะ overall ไม่ได้โหดมากนะแต่การ์ดสวยนะ overall ไม่ได้โหดมากอ๋อมันมีแค่ห้าคนแสดงว่าถ้าเล่นอีเวนต์ของนาโปลีครบเราจะได้ห้าคนนี้แน่ๆนะครับผมได้แน่ๆนะโอเคการ์ดสวยนะการ์ดสวยนะ skill เหรอ skill ไม่เต็มโอเคเจ๋วดีเจ๋วดีอย่างเงี้ยเจ๋วดีนะฮะ Showtime นะครับเปิดฟรีเหมือนกันนะเปิดฟรีเหมือนกันอันนี้ไม่ฟรีอ่ะ epic ของเยอรมันไม่ฟรีแต่ Showtime เปิดฟรีถ้าใครดวงดีก็ได้เลยนะนะโอเคแล้วก็เปิดฟรีหนึ่งครั้งของ feature เขียวนะครับผมชุดนี้มีเลวานมีนาบรีมีเอเซ่นะเจียมๆแล้วก็หมดแล้วนะครับผมแล้วก็หมดแล้วนะโอ้โหคือรอบนี้แจกเยอะแจกกระจุยแจกกระจายจริงๆครับผมโอเคประมาณนี้ส่วนในทางการอัพของบรูโน่เนี่ยต้องไปดูก่อนว่าอัพแนวไหน overall เท่าไหร่ตันเท่าไหร่แต่ในโปรไฟล์นี่คือเก้าสิบห้านะนะคือเก้าสิบห้าถ้าจะบูก็น่าจะประมาณเก้าสิบแปดนะครับผมแต่แม่งหลายแสนมีส้นตีนด้วยวะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอ่าเกมเด็ดมาแล้วนะมีอะไรมาบ้างก็จะประมาณนี้บอกได้คำเดียวว่าแจกโคตรเยอะนี่นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.